เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องค่าไฟฟ้า
ครับ
นะครับหลังจากที่ จะมีการปรับในเรื่องของค่า FT นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป
อืม ครับ
นะครับหลายท่านก็มีความวิตกกังวล ว่าค่าไฟจะแพงขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันในเรื่องของการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าแปรผันหรือว่าค่า
อืม
FT นะครับงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 65 นี้ ซึ่งอาจจะกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการหารือกับทางกระทรวงพลังงานและกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับเพื่อหามาตรการรองรับช่วยเหลือนะครับโดยในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยยังไม่ขึ้นนะอันนี้ชัดเจนยังไม่ขึ้นยังใช้ในอัตราเดิมอยู่แต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยก็
อืม ครับ ไปจนถึงธันวา
ต้องปรับ
อืม
ไปตามสถานการณ์เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆต้นทุนค่าไฟมันเยอะรัฐบาลก็เอาเงินกองทุนเนี่ยไป
อุดหนุน
อุดหนุนไปช่วยเหลือประชาชนนะครับแต่ว่าตอนนี้เงินกองทุนก็โอ้โหโดนไปเป็นแสนล้านแล้ว
อืม ครับ
อุดหนุนทั้งค่าไฟค่าน้ำมัน
อืม
ค่าก๊าซให้ประชาชนได้ใช้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปแต่ว่ามันก็มีต้นทุนที่ต้องใช้จ่าย
ครับ อืม
บางครั้งก็ต้องปล่อยไปตามกลไกในบางเรื่อง
ครับ
ตามสถานการณ์นะเดี๋ยวอาจจะมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง
อืม อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อย
ครับ
อาจจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของค่าไฟฟ้า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอฟังรายละเอียด
ครับ
จะมีการสรุปให้ชัดเจนเร็วๆนี้
อืมในส่วนของภาครัฐก็เห็นว่ามีมาตรการช่วยประหยัดค่าไฟเยอะนะอย่างเช่นช่วง
และ
เที่ยงถึงบ่าย
ครับ
ที่จะไปพักกันเนี่ย ปิดแอร์แล้ว
ปิดแอร์ปิดไฟ
ปิดแอร์ปิดคอม
ครับ
ปิดทั้งหมดเลย
ครับแล้ว
แล้วก็เริ่มงานเปิดแอร์ก็ประมาณ9โมงครึ่งบางที่10โมง
ใช่
ถึงเริ่มเปิด
ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะอะไรทำได้ก็ทำนะครับก็ถือว่า
อืม ครับ ครับ
เรื่องพลังงานนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเราต้องใช้ไงแต่ถ้าเกิดเราใช้โดยฟุ่มเฟือยเนี่ยนะอนาคตก็
ใช่ ครับ
อาจจะมีใช้น้อยลง
อืม
นะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องนำมาจากต่างประเทศ
ครับ
เวลาต้นทุนเขาแพงเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำไงเราก็ต้องจ่ายแพงใช่ไหมเพราะฉะนั้นการประหยัดดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับ